เอาทีนี้ไปแลกงานดีๆสักงานที่แค่ภูเก็ต
ใช่ค่ะมีงานแล้วนะน้องยิ่งออมชอบกินกุ้งไหม
เออ อืม มันแหละ
อันนี้กุ้ง lobster เลยนะ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตก็พร้อมจัดงาน Phuket Lobster Festival สองพันยี่สิบสี่ ชวนกินกุ้งมังกรว่า ห้าร้อย เมนู ฉลองความหลากหลายและความร้อยของ lobster นี่แหละคืนกำไรให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก พร้อมส่งเสริมแบรนด์ของเทศกาลแล้วก็กุ้งมังกรภูเก็ตให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติด้วยค่ะ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายอนุภาพเวทวณิชสนองนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายการประชุมพันธ์นายเลิศชัยวังตระกูลดีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตและดรขวัญนภัสซ้อนชาญทะเลกรรมการผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักษามัคคีภูเก็ตจำกัดได้รวมแถลงข่าวการจัดงาน Phuket Lobster Festival สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละ
อืม
ที่กะตะ Walking Street โดยจังหวัดภูเก็ตก็รวมกับสำนักงานประมงภูเก็ตและบริษัทประชารัฐรักษามัคคีภูเก็ตวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดกกำหนดจัดงานนี้ขึ้นในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกระทั่งเดือนเลยนะ
ค่ะ
จัดขึ้นเป็นปีที่เก้าแล้วแล้วก็ปีนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมเพราะว่ามีร้านอาหารเข้าร่วมว่าร้อยร้านค้าทั่วเกาะภูเก็ตไปเลยสร้างสรรค์เมนูภูเก็ตล็อบสเตอร์จากร้านอาหารชื่อดังทั่วภูเก็ตมารวมตัวออกแบบเมนูจากกุ้ง lobster นี่แหละว่าห้าร้อยเมนูเลยเช่นว่ามีนมเบืองทรายกุ้งมังกรนมกุ้งมังกรมาลาซอส
อืมค่ะ อืม
ข้าวอบสับปะรดกุ้งมังกรเหนียวนากุ้งมังกรภูเก็ตเกี๊ยวซ่านาเปิดกุ้งมังกรภูเก็ตไอติมมีไอติมกันเนาะไอติมเนื้อกุ้งมังกรภูเก็ตซับซึ่งนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้เข้าร่วมงานก็จะได้สัมผัสกับความร้อยของ
อืม
lobster ที่ปรุงด้วยสูตรเฉพาะและก็เทคนิคการทำอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย
งานนี้ค่ะนอกจากที่ว่าจะสร้างรายได้ให้ชุมชนและก็สร้างชื่อเสียงให้กับภูเก็ตแล้วก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกในช่วงหน้าฝนของเกาะภูเก็ตเช่นทุกปีและก็สุดพิเศษค่ะเมื่อที่บอกว่าปีนี้ฉลองเป็นปีที่เก้านะแต่ละร้านเขาก็มีการจัดโปรเด็ดเด็ดเอาไว้ต้อนรับนะคะโดยเฉพาะวันแม่ค่ะที่อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยพาแม่มากินกุ้งนะโดยข้อเสนอที่คุณจะต้องว้าวนะเรื่องว่านะโดยการผลักดันจากแคมเปญซิ่งห้าพาแม่กินกุ้งจนกลายเป็น
อืม
Phuket Lobster Festival ค่ะด้วยความร่วมมือจากภาคเอกชนในอุตสาหกรรมโรงแรมและก็อาหารมีการสร้างสรรค์เมนูกุ้งมังกรในรูปแบบใหม่ๆมาที่พี่สาวแกรนได้บอกแหลกแต่เดียวนะแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะก็จะช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับธุรกิจอาหารในพื้นที่นอกจากนี้ก็ยังเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและการส่งเสริมการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติอย่างยั่งยืนกันค่ะ
อืมค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะสำหรับกุ้ง lobster ภูเก็ตนะน้องยี่ออมเห็นไหมตัวใหญ่มากเลยก็เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสำหรับภูเก็ตเลยแล้วก็เป็นทรัพยากรทางทะเลที่มีความนิยมสูงในการบริโภคทั้งในและต่างประเทศด้วยเนื้อที่สดชื่นหวานและกรอบทำให้เมนูกุ้งมังกรกลายเป็นที่ต้องการในตลาดอาหารทะเลระดับสูง
ค่ะ อืม
นอกจากรสชาติที่ดีแล้วกุ้งมังกรภูเก็ตก็ยังมีประโยชน์ทางโภชนาการสูงด้วยเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพดีรวมถึงแร่ธาตุต่างๆที่สำคัญต่อร่างกายทำให้เมนูกุ้งมังกรภูเก็ตก็ได้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วย
นี่ไม่ใช่เท่าแต่อาหารคาวที่อาหารว่านก็ทำกันได้ไอติมอะไรกันนี่อยากลองกินเหนียวนากุ้งมังกรลองแลที
อืม ไปกินเหนียวปิ้งก่อน <laughs> ในลาดก่อนนะ
อ่ะนะคะเดี๋ยวมีโอกาสจะไปกินเหนียวนากุ้งมังกรทีนะ
อ่าก็คือใครที่อยู่ในภูเก็ตหรือบริเวณใกล้เคียงพาแม่ไปได้นะ
อืม ตลอดเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ
วัน ใช่ค่ะ